สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ เช้าวันนี้ผมก็มาเปิดกล้องกันตรงมุม ผมคิดว่าใครหลายๆคนนะ คงเคยได้มีโอกาสมาพัก บ้านพักของในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางโซนนี้กันบ้างอยู่นะครับ ช่วงก่อนๆเนาะซึ่ง ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดให้พักแล้วนะฮะก็จะให้บริการแค่ สำหรับนักวิจัยหรือว่า นักศึกษาหรือว่าคณะศึกษาดูงานเท่านั้นนะครับ ที่จะยังสามารถใช้บริการที่พักของที่นี่ได้เนาะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องที่พักให้ทุกท่านได้ชม แต่ผมจะพาทุกท่านมาชม ต้น ดอกเพาโลเนียนะครับที่อยู่ หน้าบ้านพักของที่นี่นะต้นที่อยู่สูงๆ ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่แล้วก็ สูงมากพอสมควรนะครับนะฮะยอดเขาจะอยู่บนยอดของต้นสนนี่เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังบานเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนไปเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งให้ทุกท่านได้ชมกันแบบใกล้ๆนะครับ ใครมาก็ยัง มาชม ดอกเขาได้นะครับ ลักษณะดอกเขาจะเป็นยังไงนี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆตอนนี้ดอกเขากำลังบานแล้วก็ร่วงด้วยนะท่านผู้ชม ลักษณะดอกเขาก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่อันนี้คือดอกเพาโลเนียนะครับ ซึ่งไม้ประเภทนี้จะเป็น ต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เลยนี่ต้นประมาณนี้ นี่ฮะ ใหญ่มากนี่ อันนี้คือต้นเขาต้นที่อายุ เกิน 5-6 ปีจะสูง แล้วก็ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ซึ่งในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางของเราเมื่อก่อนเนาะตอนสมัยผมเด็กๆอ่ะ โซนนี้เต็มไปด้วยต้นพาโลเนียหมดเลยท่านผู้ชม นะฮะเวลาเขาบานเขาจะบานเต็มต้นเลยนะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนดู อึบอึบอึบ <coughs> เนี่ยก็เปิดกล้องละเล่นยาวเลยนะครับนะฮะ ต้นเขาก็จะอยู่ด้านหน้าของเราเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ ใครมาก็สามารถมาชมได้นะครับ ซึ่งต้นของเขาก็จะสูงนิดนึงนะ ประมาณนี้ครับ นี่ดูใกล้ๆ นี่ เวลาเข้าบานเต็มที่นี่สวยมากเลยท่านผู้ชม ดูฮะดู โอ้สวยงามมากๆ บรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวน 80 แล้วก็สวนซากุระที่อยู่หน้าๆของเรานี้ด้วยสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปชมตรงนั้นเดี๋ยวผม ตัดภาพมาให้ดู ดอกใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้คือเราปรับเปลี่ยนโหมดให้มันเป็นแบบดูใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือลักษณะดอกของ ดอกเพาโลเนียนะครับที่ตอนนี้กำลังบานสวยอยู่เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือดอกเขาจะออกเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครมาก็ยังจะมาชมมาเที่ยวเก็บบรรยากาศได้แต่ว่าอาจจะถ่ายรูปแบบใกล้ๆไม่ได้เนาะเนื่องจากว่าต้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับพิกัด จุดที่ บานตอนนี้จะอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องประชุมสถานีเกษตรหลวงอ่างขางบริเวณ สวนซากุระที่อยู่ด้านบนนะครับใครที่อยากจะมาชมก็สามารถขึ้นมาชมได้มาเก็บภาพได้นะแต่ว่า จะไม่ ยังไงนะ ถ่ายรูปใกล้ๆติดกับต้นได้นะครับผมเพราะว่าต้นมันสูงมากเลยนะครับวันนี้จะใช้ กล้องซูม แบบใกล้ๆแทนนะฮะนี่ฮะนี่ โอ้ กำลังบานสวยแล้วท่านผู้ชมดูฮะดู สุดยอดบรรยากาศครับสุดยอดบรรยากาศนี่ บานเต็มต้นเลยครับ ต้นประเภทนี้ เท่าที่หาข้อมูลมาคือเขานิยมเอาไว้ทำกีตาร์นะเพราะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศดอก เพาโลเนียที่กำลังบานสะพรั่ง สวยงามเต็มที่อยู่ตรงที่ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางตอนนี้นะครับ โอเคครับผมพาทุกท่านมาชมบริเวณใต้ต้นเขาสักนิดเลยดีกว่านะครับซึ่ง เราดูข้างบนไม่ได้เราก็มาดูข้างล่างแทนแล้วกันเนาะ ข้างล่างเนี่ยดอกร่วงเต็มพื้นที่แบบนี้เลยท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากเขามีกลิ่นหอมด้วยนะท่านผู้ชมดู แค่ถืออยู่แค่นี้นะกลิ่นยังหอมโรยโชยออกมา ถึงหลังกล้องได้เลยท่านผู้ชมสุดยอดมาก ดูฮะบรรยากาศ ใต้ต้นซากุระ พาดู เมล็ดบ้างแล้วกันเนาะหลังจากที่เราดูแต่ดอกเรายังไม่เคยเห็นเมล็ดดูเมล็ดบ้างนะครับท่านผู้ชมนี่คือเมล็ดของดอก ซากุระญี่ปุ่นนะครับที่กำลัง ให้ผลผลิต <laughs> ตอนนี้เลยนะฮะจากช่วงก่อนเรามาแบบ สีชมพูหวานแหววนะ วันนี้เรามาเป็นแบบสายเขียวบ้างแล้วกันร่มรื่นสวยงามไปอีกแบบนะท่านผู้ชม แล้วก็เรายังมีโอกาสได้เจอ ลูกสดๆของ นี่ฮะ ดูฮะลูกของเจ้า ดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับ ที่กำลัง ให้ผลผลิตตอนนี้เลยนะครับ ถามว่า มันกินได้ไหมมันกินได้นะท่านผู้ชม เขาบอกว่าลูก ซากุระเนี่ยสามารถทานได้นะ รสชาติก็จะออกหวานๆเนี่ยลูกนี้ เมล็ดเนี่ยแก่เต็มที่แล้วเห็นไหมครับนี่ แห้งติดต้นเลยนะฮะเขาบอกว่ากินได้นะกินแล้วก็ ให้รสชาติหวานด้วย ช่วงนี้นะนกจะอยู่บริเวณนี้เยอะมากครับเพราะว่านกมาหา เขาเรียกว่านะ มาหา เมล็ดของเจ้าดอกซากุระเนี่ยเอาไปเป็นอาหาร ลอง เงียบแล้วฟังดูครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงธรรมชาติจริงๆเสียงนกดูฮะ ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม อยู่นี่ได้ทั้งวันนะครับนี่คือเสียงนกที่ คอยบรรเลงเพลงเสียงธรรมชาติให้พวกเราได้ฟังกันนะครับนี่ฮะบรรยากาศล่าสุดของ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับซึ่งโซนนี้ดอกไม้ก็เริ่มสวยแล้วเช่นกันนะครับดอก ซันเวียที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่ก็เริ่มบานแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ ดอกไม้ก็จะเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นรอเป็นไม้ ประดับช่วงหน้าร้อนยาวไปจนถึงเข้าฝนกันอีกรอบหนึ่งเลยละกันนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีดอกไม้ให้ชมตลอดทั้งปีครับสำหรับ ดอยอ่างขางของเรานะครับ เดี๋ยวเราลงไป ชมบรรยากาศตรงสวน80กันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ วันนี้ก็ ผมยังไม่เคยทุกท่านไม่เคยพาทุกท่านชมสวนไผ่ที่อยู่ด้านนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปโซนสวนไผ่ให้ทุกท่านได้ชมกันต่างหากแยก อีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ชมแค่สวนตรงนี้แล้วก็สวน80อีกนิดนึงนะครับ นี่ท่านผู้ชม ดูมุมนี้สวยมาก ดูฮะเขียวสลับกับม่วงที่อยู่ด้านหน้าของเรา สวยไปอีกแบบท่านผู้ชม เสียดายช่วงนี้นะครับอ่างขาง กับภาวะเขาเรียกว่าอะไรนะ PM 2.5 เพราะว่าหมอกควัน สุดยอดเหมือนกัน มันก็มาเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า อาจจะไม่หนาแน่นเท่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เท่าช่วง แถวในเมือง บนอ่างขางยังคงแบบ หายใจโล่งอยู่ถามว่ามี PM 2.5 ไหมมีหมอกควันไหมมีครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่า ในเมืองหรือตัวอำเภอฝางหรือว่าตัวอำเภอ เมืองเชียงใหม่นะครับ มีแต่ว่าไม่เยอะมากมาเที่ยวยังหายใจโล่งแล้วก็เต็มปอดได้อยู่นะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณสวน80กันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไปตามไปชมกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เดินลงมาตรงบริเวณสวน 80 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่าดอกไม้กำลังบานสะพรั่งสวยเต็มที่เลยท่านผู้ชม ดอกแมกโนเลียก็ยังมีให้ชมอยู่นะครับ นี่ ดูใกล้ๆ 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 นี่ฮะ ดอกแมกโนเลีย แต่ว่าไม่เต็มต้นเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศนี่พุดสามสีก็ใช่เปล่า <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพุดสามสีนะท่านผู้ชม กำลังเปลี่ยนสีเลยนะ เห็นไหมฮะ โอ้ สวยงามครับผม บานสะพรั่งเต็มพื้นที่เลยนะฮะ ดอกไม้ก็สวย โซนนี้มาถ่ายรูปได้ตลอดทั้งปีเลยนะท่านผู้ชม มีดอกไม้ให้ชมตลอดทั้งปีเลย นี่ฮะ กำลังสวยสดงดงามบานสะพรั่งรอให้ท่านมาเยือนกันสำหรับดอยอ่างขางนะครับ ถ้าใครมีแพลนมาช่วงนี้ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นักท่องเที่ยวมีไหม มี สตรอเบอรี่มีไหม มีเยอะด้วยนะท่านผู้ชม ที่ขายอยู่ด้านหน้านู่นตรงที่ทางเดินเข้าสโมสรนะฮะ Angkhang ก็วางขายกันนะครับ ราคาไม่แพงแล้วนะครับ ช่วงนี้ใครอยากกินสตรอเบอรี่สดๆ ฉ่ำๆ แนะนำให้มาช่วงนี้เลยนะท่านผู้ชม รับรองว่าทั้งสดทั้งฉ่ำทั้งหวานทั้งราคาถูก นี่ <laughs> อันนี้สำคัญ ราคาถูกกว่าช่วงไหนนะ ช่วงหน้าหนาวจริงๆ นะฮะ ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ฮะ บรรยากาศล่าสุด โซนด้านนู้นก็สวยนะครับ ผมยังไม่ได้ไปถ่ายหลังสโมสรนะครับ แล้วก็โซนแปลงประทับให้ทุกท่านชมนะครับสำหรับปีนี้ เดี๋ยวเราจะเดินมาจากฝั่งทางด้านลานฮอนะครับ เพื่อจะเดินทะลุมาตรงบริเวณสวนกุหลาบอังกฤษที่อยู่ด้านนี้นะ คอยชมนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ที่แน่ๆ สวย ดอกไม้ข้างในก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศตรงนั้นละกันนะครับผม เนี่ย โอเค วันนี้ผมก็มาอัปเดตนะฮะ บรรยากาศของภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางให้ทุกท่านได้ชมกันก็ประมาณนี้ละกันนะครับ หวังว่าคงจะทำให้หลายๆ ท่านเนาะ หายคิดถึงดอยอ่างขางได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศของดอยอ่างขางช่วงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศวันนี้ PM 2.5 ดีกว่าเมื่อวานนะครับ เท่าที่ดูก็คือวันนี้เห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอยู่เนี่ย ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอยู่ ผมไม่รู้ว่าแถวตัวเมืองหรือว่าแถวอื่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่อ่างขางก็ยังคงโอเคอยู่ ท้องฟ้าเห็นเป็นสีฟ้า แต่ฟ้าไม่มาก ไม่เหมือนช่วง หน้าหนาวที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ยังไม่มี PM 2.5 นะครับ ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ดอยอ่างขางก็ยังคงน่าเที่ยวเหมือนเดิม อากาศก็ยังคงสดชื่นเหมือนเดิม หายใจโล่งปอดอยู่นะฮะ ส่วนมากช่วงนี้หลายๆ คนก็คงไปเที่ยวทะเลลงใต้กันบ้างแล้วนะครับ ไม่บ้างแหละ เยอะเลย เพราะว่าทางเหนือเริ่มหายเลย ถ้าไม่มีโควิดก็น่าจะเที่ยวกันยาวๆ อยู่นะครับ ถ้าช่วงที่ผ่านมา แต่เสียดายปีนี้โควิดมาเล่นซะช่วงธันวาเลยเนาะ ทำให้ใครหลายๆ คนนี่อดมาเที่ยวดอยอ่างขางกัน โอเคครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม ไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนต่อก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆ นี้นะครับผม หวังว่าคงไม่เบื่อช่องเช้านี้ที่อ่างขางนะครับท่านผู้ชม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม